เอาละครับ มาดูดีล tech สุดยิ่งใหญ่ที่จะปฏิวัติวงการการผลิตไปเลย
เรื่องนี้เริ่มจากตัวเลขนี้เลย 260,000 คือจำนวน GPU ที่ NVIDIA กำลังส่งไปเกาหลีใต้ นี่ไม่ใช่แค่การขายของนะครับ แต่มันคือโปรเจกต์ยักษ์ เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน AI แห่งชาติ แล้วใครล่ะที่เป็นแกนนำ ก็คือสองยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีของเกาหลี Samsung และ SK Group นั่นเองครับ ย้ำว่าแต่ละบริษัทนะครับ จะใช้ GPU กว่า 50,000 ตัวในโรงงานแห่งใหม่ แล้วสิ่งที่พวกเขากำลังสร้างมันคืออะไรกันแน่ มาดูกันครับว่า AI Factory คืออะไร มันคือโรงงานยุคใหม่ครับ ที่การผลิตจริงถูกรวมเข้ากับ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด ทำให้เราสามารถสร้างฝาแฝดดิจิทัลของโรงงาน เพื่อทดลองและหาจุดที่ดีที่สุดก่อนลงมือจริง ทีนี้มาดูกลยุทธ์ของ Samsung กับ SK Group กันบ้างครับ ว่าแตกต่างกันยังไง ดูตารางนี้สิครับ กลยุทธ์ต่างกันชัดเจนเลย Samsung รวมทุกอย่าง ส่วน SK Group เปิดให้เช่าใช้ และผลลัพธ์ที่ได้ล่ะ บอกเลยว่ามันคือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของวงการ ตัวเลขนี้สุดยอดมากครับ Samsung เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตชิปได้สูงถึง 20 เท่า เจนเซ่นหวง CEO ของ NVIDIA ถึงกับบอกว่านี่คือรุ่งอรุณของการปฏิวัติอุตสาหกรรม AI เลยทีเดียว และนี่คือมูลค่าของการปฏิวัติครั้งนี้ครับ 5 ล้านล้านดอลลาร์ ดีลยักษ์ครั้งนี้เลยครับ ที่ส่งให้ NVIDIA กลายเป็นบริษัทแรกที่มูลค่าทะลุ 5 ล้านล้านดอลลาร์ แต่เรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับ ความร่วมมือนี้เขาสร้างกันมาเป็น 10 10 ปีแล้ว ดูสิครับ ตั้งแต่ยุค 90 ที่ Samsung ทำ DRAM ให้จนถึงปัจจุบันที่ทั้งคู่ทำชิป AI ด้วยกัน และดีลประวัติศาสตร์นี้ก็ถูกฉลองกันด้วยมื้อค่ำไก่ทอดกับเบียร์ที่กลายเป็นตำนานไปเลย ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสำคัญแบบนี้ก็ต้องติดตาม Sep Khao Kon Trade Hoon America นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญก่อนเทรด